ครับ
สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ เกี่ยวกับรถ HONDA SPACY i นะครับ ก็คือประกอบชุดกลไกสตาร์ทเท้านะฮะส่วนลูกปืนตลับเนี้ยได้ถอดและเปลี่ยนใหม่ให้เขาแล้วนะครับราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเกือบ200 บาท เฉพาะราคาลูกปืนนะถ้าไปทำข้างนอกก็ต้องมีค่าแรงถอดใส่นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะฮะ อันนี้คือ ช่วยกันล้างทำความสะอาดมาแล้ว มาดูนะครับว่าประกอบมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นแรกเลยนะครับก็คือเราจะใส่บูช นะใส่บูชเข้าไปตรงรูนะฮะที่แข้ง ผมก็จะแต้มจาระบีบางๆเหมือนเดิมนะครับ
ครับแล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นะแต้มจาระบีนะฮะที่บูชบางๆนะครับ แล้วก็ในรูบูชนะครับก็แต้มจาระบีไปก่อนนะครับ นำบูชไปใส่ จาระบีส่วนเกินนะครับผมก็ปาดออก นะครับ ส่วนอันนี้คือตัวแกนสตาร์ทกับเฟืองสตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมก็จะทาจาระบีที่แกนบางๆ ที่ปุ้ยเอาวางไว้ก่อน ทาจาระบีนะครับที่แกนนะครับเป็นฟิล์มเป็นคราบบางๆนะครับ นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะใส่ตัวบูทรองพลาสติก นะฮะก็เหมือนเดิมครับทาจาระบีหล่อลื่นไว้บางๆ โอเคนะครับ แล้วเราก็นำเฟืองนะครับ มาคล้องกับสปริงหลังกลับจะเห็นว่าสปริงหลังกลับตัวนี้นะครับเนี่ยโดนถูไปจนแหว่งนะครับ นะมันโดนด้านหลังของสปริงเนี่ยนะครับถูไปนะครับ ประกอบนะครับคล้องไปลักษณะอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ ระวังนะครับระวังเรื่องอุบัติเหตุนะฮะมันมีความแหลมคมนะครับ ขออนุญาตค้อนตีกิ๊บมาที่ครับ ครับเดี๋ยวสปริงมันค้ำกันอยู่นะครับ เอานิ้วออกก่อนนิ้วออกก่อน นะครับสปริงมาเลยช่องนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะคล้องไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับนี่นะฮะประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับใช้คีม นะครับ จับปลายสปริงตัวนี้นะครับนี่ฮะ จับปลายสปริงตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับ ท่านต้องระวังนะครับ นะนำไปคล้อง นะ
ไม่ลง
ทีนี้ปัญหาคือผมไม่รู้นะตากล้องผมนะจะส่องเห็นชัดไหม
เห็นจานเห็นอยู่
เห็นให้ปลายสปริงลงไปคล้องไหมเห็นนะฮะนี่ฮะปลายสปริงลงไปคล้องตรงเสานี้นะครับ
เห็นจาน ครับ
ท่านต้องสังเกตนะครับว่าถ้าสปริงเนี่ยมันม้วนลงไปอยู่ในช่องในร่องของมันนะครับฟันเฟืองตัวเนี้ยกับตรงแข้งเนี่ยมันจะเสมอกัน แต่ถ้าเกิดว่าเฟืองตัวเนี้ยมันยังลอยพ้นแข้งขึ้นมาอยู่ แสดงว่าสปริงเนี่ยยังเกยกันอยู่ยังไม่ลงร่องนะท่านต้องดูด้วยนะครับทีนี้ตัวเนี้ยโอเคสนิทเรียบร้อย นะฝั่งนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ค้อนตีกิ๊บเคาะอีกทีนึง โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าเราใส่ลงสนิทเราจะเห็นร่องใส่กิ๊บมันโผล่ออกมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าท่านจะเห็นร่องใส่กิ๊บไหม
ดูจาน
โอเคนะ
เป็นร่อง
ผมก็จะใส่แหวนรองกับกิ๊บล็อก เอามือดันเฟืองไว้ให้ครูด้วยเดี๋ยวมัน ลูดลงไป <coughs> นะครับผมจะใส่แหวนรองนะครับก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวมันจะมีโอกาสมีสนิมเกิดขึ้นก็ทาจระบีบางๆ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่า มันจะเด้งนิ่มไหมนะครับ อันนี้คือตัวกิ๊บล็อก คีมทางแหวน นะทางแค่พอประมาณ เดี๋ยวเราใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจัดตำแหน่งปากกิ๊บเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง อยู่ตรงนั้นแหละพี่ปุ้ยนะครับผมเอาไขควงช่วยตอกลูดลงไปครับ นะครับ ผมจะหมุนให้ปากกิ๊บลงมาอยู่ด้านล่างไว้ตลอดนะครับ โอเคนะทีนี้เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ว่ามันล็อกจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ด้ามค้อนกันละกันนะครับรอด้ามค้อนเคาะดู ไม่หลุดแล้วนะครับแสดงว่ากิ๊บลงไปล็อกเรียบร้อยชัวร์ ทดสอบครับ ทดสอบนะฮะลองใส่ดูก่อนระวังมือนะช่วยจับแข้งไว้ให้ครูนะครับ
แล้วตัว
นั้นปล่อยได้เลย
ปล่อยได้เลย
จับแข้งดูนะครับ
เด้ง
ลื่นนะฮะงานตรงนี้ผ่านนะครับผ่าน เดี๋ยวซีลค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะครับ ก็ไปที่อีกข้างหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเฟืองที่มาเข้ามาขบ นะครับตัวนี้นะครับจะมีแหวนรองหรือแหวนกันลุนอยู่นะครับ ผมแต้มจระบีที่แหวนก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องนะใส่จระบีนะครับ แต้มจระบีครับ ใช้นิ้วก้อยนะครับเอาจระบีอุดเข้าไปในนี้หน่อยนึง เดี๋ยวเวลาเราจะใส่เฟืองตัวนี้นะครับก็คือเขี้ยวตัวนี้นะครับเขี้ยวสปริงสตาร์ทตัวเนี้ย จะต้องลงไปในร่องนี้ นะครับแล้วในขณะใส่คือไอ้ตัวเนี้ยคือต้องสตาร์ท เดี๋ยวผมจะลองเอาคีมจับจากฝั่งนี้ดูนะครับ นี่นะสตาร์ทคือมาอย่างนี้นะครับนี่นะอย่างนี้นะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ครูหน่อย เพราะว่าถ้าไปใส่ฝั่งนู้นแล้วเขาจะไม่เห็น มือนี้อย่าบัง
เดี๋ยวนะ โอเค
อ้าว นี่นะแล้วก็เฟืองตัวนี้ไปสวมอย่างนี้นะครับค่อยๆผ่อนลงไป เดี๋ยวคืนไปก่อนคืนไปก่อนเดี๋ยวครูต้องใส่แหวนลงไปก่อนโทษทีโทษที
เออ คืนไม่ได้นะครับ
สตาร์ทได้ครับสตาร์ทสตาร์ท
อืม โอเค
โทษนะครับคือต้องใส่แหวนลงไปก่อนนะครับใส่แหวนลงไปก่อน เอาแหวนกันรุนลงไปแปะไว้นะครับ ขออภัยนะครับ
โอเคครับสตาร์ทนะครับ
อ้าวสตาร์ท เอาเฟืองตัวนี้ลงไปเสียบอย่างนี้นะครับค่อยๆผ่อนลงครับ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้นักเรียนทดสอบนะครับผมจะเอาไขควงกดตัวนี้ไว้
ครับ
อ้าวสตาร์ท จับแข้งไว้ด้วย ปล่อย เห็นไหมฮะสตาร์ทกลับเองได้นะครับสตาร์ทเห็นไหมฮะ จากมาทีแรกเอาตีนเหยียบนะฮะลงนะฮะแต่ไม่เด้งกลับดูนะครับนี่
อืม
ผ่าน โอเคนะครับฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาครอบ
อ๋อ ไม่ต้องตีอะไรแล้วครับ
ไม่ตีแล้วครับนะอ้าวใส่สกรูเกลียวปล่อยให้ครูเลยแต้มจระบีตัวละจิกตัวละจิกใส่แล้วไขควงขันเลย
เลย อึ๊บขอติดก่อนนะครับ อยู่ข้างๆครูครับข้างนี้ ผมครับ
ระวังปีนเกลียวนะ สตาร์ท หลายท่านที่ใช้รถ automatic หรือรถสายพานอยู่นะครับผมมั่นใจว่าท่านที่ชมคลิปผมอยู่เนี่ย รถของท่านต้องมีปัญหากลไกสตาร์ทเท้าท่านเนี่ย นะทำงานไม่ได้ นะครับ แล้วเวลาไปซ่อมรถก็แทบไม่มีร้านไหนจะมาสนใจล้างให้นะครับคือมันเสียเวลา หรืออาจจะได้ค่าแรงน้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้ามาทำกับผมนะครับนะแล้วท่านไม่รีบท่านมีเวลาให้ผมเนี่ย ผมถอดล้างให้ท่านนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ล้างให้ฟรีนะครับมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไร นะครับ ท่านก็เห็นนะว่าขั้นตอนมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับถ้าไม่มีเทคนิคในการทำงาน นะถอดออกมาล้างเองนะครับประกอบไม่เป็นนี่เดี๋ยวมีมือไม้แหกได้เลือดแน่ๆโอเคนะครับ ผมก็จะหมุนด้วยไขควงตอก 3 4หัวนิ้วโป้ง 5ทีนี้ผมก็จะตอกนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้รับแรงอะไรมากมายนะครับก็ตอกแค่พอประมาณนะครับ ขึ้นมาวางบนนี้ ไม่ใช่ไม่มีแรงนะครับน็อตมันตัวเล็กนะฮะสกรูมันตัวเล็กก็แค่พอประมาณนะครับ ตัวสุดท้าย ผมจะมาตอกทวนอีกตัวละหนึ่งทีนะครับเผื่อเราลืม เผื่อพลาดตัวไหนไปนะครับ ก็เบ็ดเสร็จก็ตัวละ3ทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้พับนะครับเคี่ยวล็อกกันสกรูมันคลายนะครับ จับแข็งครับ นะครับโอเครู้ใจเลยครับว่าต้อง คลิกให้นะครับ สีแล้วนะครับตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้มันจะเอียงเอียงเฉียงเฉียงหน่อยนะครับมันจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ โอเคนะครับสกรูไอ้ถ้าแผ่นตัวล็อกนะครับเรียบร้อยลูกปืนตรงนี้ก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เราก็จะมา ฝั่งนี้ นะครับ แหวนรองกิ๊บล็อกใส่แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายครับก็ซีล ก็ทาจระบีบางๆนะครับ ทาจระบีนะครับที่แกนท่าหน่อยนึง อันนี้ถอดซ่อมพวกนี้มาหลายซีลตรงนี้คือเสียแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ค้อนตีกิ๊บตัวเล็กค่อยๆเคาะลงไปนะครับ พี่ปุ้ยอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องตามผมมา จับ แข้ง อีกนิดนึงรออยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อไม่รู้สึกครับ
ได้กลับบ้านแน่ครับวันนี้
<laughs>
นะครับซีลลงไปเสมอกับผิวสัมผัสของแข้งนะครับ จระบีคราบสกปรกส่วนเกินนะครับผมก็ เช็ดทำความสะอาด นะครับใส่ขาสตาร์ท นะก็ตรวจสอบระดับ นะครับ
ขนานกับตัวอักษร
นะครับขนานกับตัวอักษรถ้าฟันนี้ สมมุตินะถ้าผมมาลงมาอีกหนึ่งฟัน
เลย
จะต่ำไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่ำไปก็กลับไปที่ฟันเมื่อตะกี้นี้ ครับน่าจะอยู่ฟันเนี้ยหรือไม่ก็ลงมาฟันหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวจะใส่น็อตยึดขาสตาร์ทก็ แต้มจระบี นะเกิดใส่ไปแล้วไม่ถูกใจนะครับเดี๋ยวท่านก็ไปถอดปรับเอาเองเพราะมันอยู่ข้างนอกนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนยากหรือ อะไรมากมายนะครับหมุนเข้าไปด้วยมือครับ เดี๋ยวครูหาเบอร์12ให้ทีแรกก็เคยคลายแล้ววางไว้ไหนเอ่ย
อ๋อเก็บเข้าที่แล้วครับครูเพราะว่าใช้บล็อกแทน
เดี๋ยวหมุนให้ จับให้อ้าวขัน
โอเคตึงมือ
พอนะครับเช็ดคราบจระบีส่วนเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเหยียบขาสตาร์ทลงมาตรงนี้นะครับทีนี้ตอนทดสอบจะต้องมีคนเนี่ยนะครับกดไอ้เฟืองตัวนี้ไว้ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดออกมานะครับ ดูนะ เถิบมาอีกนิดนึง ระวังนิ้วด้วยดูนะครับหลังจากล้างทำความสะอาดแล้วเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้มันติดโต๊ะนะครับ เห็นไหม ข้อมือผมเล็กๆกดลงอย่างง่ายๆเลยนะครับนี่นะฮะ จากที่แรกนี้นักเรียนนี่กดจนเส้นเอ็นปูดโปนไม่ลงเนี่ยนะฮะ นะก็เป็นอันว่านะครับขั้นตอนนะครับในการถอดชุดกลไกสตาร์ทปล่อยได้เลยครับ นะ ชุดกลไกสตาร์ทเท้านะครับออกมาล้างทำความสะอาดนะครับประกอบนะฮะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ นะขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ถ้าท่านอยู่ละแวกแถวแถวหนองแขมนะครับถ้ารถของท่านมีปัญหา นะก็สะดวกก็ลองเอามาให้ผมตรวจสอบดูได้ นักศึกษาก็จะได้ฝึกปฏิบัติงานจริง นะถ้าเรียนอยู่ในห้องเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆมันถูกล้างถูกถอดบ่อยๆ ถ้าเป็นงานจริงจะได้รู้ว่ามันสกปรกแค่ไหนอย่างไร บางคนมาเจองานจริงๆนะฮะหรือสกปรกก็ไม่เอาแล้วครับอาชีพนี้บอกขอบ๊ายบาย นะครับแต่บางคนถ้าชอบถ้าลุยนะครับ เรียนจบไปไปเปิดร้านร่ำรวยมีเยอะแยะ ที่ไปไม่รอดก็มีเยอะนะครับไม่ได้บอกว่าเรียนกับผมต้องเก่งทุกคนต้องทำทุกยี่ห้อทุกรุ่นได้ไม่จริงหรอกนะครับ อยู่ที่ตัวผู้เรียนเองด้วยนะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ